อันนี้หิมะแห้งเตะเบาแว่งแว่งปิวแว่งแว่งเนี่ย หิมะแห้ง นี่ออกมาถ่ายตอนแดดบ่ายสองบ่ายสองครึ่งแดดก็เริ่มเบิดแล้วหน้าหนาว ก็บ่ค่อยงามเท่าไหร่มันไม่มีแดด กวนมันเนาะมันอยู่ซื่อๆก็บ่ให้มันอยู่เลยเนาะ หิมะก็ได้ มันงามสอนจักทิศจะได้กับมัน เพิ่นเด้อ ไฟสอดซะแล้วเนาะ <laughs> บ่สอดดอกราวตากผ้าซื่อๆ ว่าแต่อีตัวนกบ่ให้เจ้าเห็นบ่ นกน่ะมันหาบินฮ้องจิ้วเจ้าจิ้วเจ้า มันหากินอาหารบ่ได้เลย เดี๋ยวสิให้อันคุณสาเอาอาหารออกมาให้มันแล้วเอามาห้อยไว้นำต้นไม้ ให้มันมากิน จิกจิกจิก เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยบ่ ยังย่างลงไปเล่นได้เสยอยู่เนาะบัดนี้หิมะเต็มหนึ่ง อ่า คือฮอดพิงกี้เด้ คันพิงกี้บ่ทันได้เด็ดสมอเล่นี่ มานำเฮาบ่ได้พุ่นฮอดลงไปทางใกล้ๆทะเลพุ่นแหละแต่คันพาลงไปทะเลก็ไปแต่แม่มาบ่ฮัดให้มันไปเพราะว่าคันฮัดแล้วย่านมันไปผู้เดียวนี่แหมย่านหมาป่าขึ้นมากัดมัน ก็เลย บ่ฮัดมันโอ้ยคืองามแท้อันนี้ ทักทายของเพื่อนบ้านอีกแล้ว โอ้โห สวยมาก <laughs> อยากมีกาแฟจักเหยือกจังเลยเนาะนั่งตรงนี้คือสิอบอุ่นดีแม่กินกาแฟร้อนๆเนาะกาแฟจักเหยือกหนึ่ง <laughs> สามโมงแล้วตะเวนจะตกดินแล้ววันนี้สามโมงแรงนี่เออ ก้อนหินนี่นี่ ย่างขลุกขลิกบระวังล่ะ อันนี้เด้ ล่มเด้ อันนี้มันแดดมัน ถือแดดเห็นบ่มันหล่นลงมาเบิดแล้วบ่ได้ละลายแต่มันหล่นลงมาจากต้นไม้ แต่เจ้าเบิ่งมันหนาวเฮียงไรเป็นน้ำแข็งได้หันเห็นบ่นั่น น้ำแข็ง หาก้อนหิน เดี๋ยวหาก้อนหินดึกใส่ก่อนนะ โยนหอดบ่เนาะมันใหญ่โพดมันหนัก มันแข็งบ่คักแต่มันเป็นวุ้นเห็นบ่ เป็นคือเบียร์ แซ่ซ่องฟิตเป็นวุ้นไหมเฮ้ยปั่นชำนาญเรื่องเบียร์พุ่นนะเพิ่น คันมีแดดแห้งสิงามด้วยนี่ แดดมันเบิดแล้วซื่อๆพุ่นเรือไกลไปละ น้ำมันเป็นวุ้นนะเห็นบ่นะ มาขึ้นมาฮอดทั้งเทิงแล้ว เมื่อยเกือบตายพี่น้อง มันเป็นอัน มันเป็นอีหยังล่ะ มันเป็นหิมะเป็นผงนะแม่กะย่างยากแล้วหิมะเปียกกะย่างยากเห็นบ่มันจะเป็นผงเนี่ย แบบนี้หั่นน่ะ เฮาปั้นอันเฮาปั้นเป็นลูกบอลเป็น snowman เป็นหยังบ่ทันได้ได้เด้เพราะว่ามันยังเป็นผงอยู่มันมันเป็นหิมะแห้งนะแหมเพราะมันเป็นผงนะเห็นบ่ เป็นหิมะแห้ง เห็นบ่นี่ เวลาย่างนี่ดังกึดกึดกึด นี่ เมื่อย <laughs> อ่า ไกวชิงซ่ากันกันเห็นกันขึ้นสิว่าผีดอกหลอกนี่นี่เนาะ ฮะ โอ้หอมมันลืม หอมเปรย์หอมเทพแม่เอม่าอยู่หม่องนี้แหม ฮะ บ่ได้ย้ายขึ้นไปทางนั้นเทิงอยู่ เด็ดสมอเล่ซะแล้วเนาะ อย่างมาละลายสิลองเบิ่งโอ้น้ำแข็งเลยว้ายแม่มึง <laughs> กอบแกบกอบแกบกอบแกบ อืมโอ้ยขี้ตม จักรยานก็บ่ทันได้มีเวลาเก็บอยู่ อืม หน่วย ทำลายความงาม <laughs> อันนั้นไฟขึ้นแล้ว ตัวนั้น ตัวอื่นมันได้ขึ้นอยู่ ไฟหุงแล้วอันเนี้ย พูดสุดผุดเลย ว้ายดอกไม้ค่อยแหม ตายแล้ว ยังไม่ได้มีเวลาปลูกลงดินเลยหน้าหนาวซะแล้ว <laughs> ว้ายแข็งแล้วอืม ดอกไม้แข็ง ดอกไม้มันแข็งแล้ว เฮ็ดจังไดล่ะ มันได้ตายมันอันอันนี้ออกจะหน่อยก่อนสีปลูกกูนะ เดี๋ยวปีปีหน้ามันก็ขึ้นมาดอกละแต่ว่าปีนี้บ่ทันมีเวลาเอาลงดินอยู่ อีโตนมันเนาะ ลาบหมู ให้ลูกให้สาเลยเด้อแม่มาใส่หมูแบบนี้แหละ แบบโลละเก้าแปดบ่แต่ว่าอันนี้ครึ่งโล น้ำมันเดือดนะจ๊ะ นานฮ้อนให้ละน้ำอ่ะ น้ำใส่น้อยนึงเด้อ มิฉะนั้นมันจะติดหม้อจ้ะ คันอยากให้มันติดหม้อก็ไม่ต้องใส่เด้อน้ำอ่ะ ก็ล้วนๆเข้ากันใส่เกลือน้อยนึง สุกแล้วก็ปรุงแบบนี้นะ ใส่บักพริกใส่บะหลายเพราะว่าเอม่ากับพ่อกินเผ็ดบ่ได้เผ็ดพี่อ้อยสิกินกระจังอัน จังเพิ่มไหมบักพริกนะ พริกป่นชูรสเอาน้องชูไม่ต้องเยอะแล้วก็ข้าวคั่ว น้ำปลา บักนาว ก็ใส่หอม แล้วก็คนแซ่บคนนั้นตัว <laughs> เสร็จแล้วลาบหมู อันนี้ให้คุณสา อันนี้ให้เอ็มม่า มาจ้ำน้ำมาก็ได้แล้วเนาะ น้ำก็มีแล้วใส่ข้าวคั่วหลาย <laughs> หมายคือเบิดแล้วบัดนี้ เอ็ดออยออยบ่กินดอกวันศุกร์บ่ค่อยได้กินส่วนมาก ไปเล่นน้ำมูไปกินน้ำมูพุ่นละ ข้าวไก่สุกแล้วนะ สวยข้าวสวยข้าว เอ็มมาที่มาจ้ำแต่น้ำบ่ได้เลยลูกยาต้องกินหมูนะมีโปรตีนเนี่ย โอ้ โอ้ ลืมลืมขอโทษขอโทษ เก่งนี่ละให้แม่ป้อนแล้วกินเอง โอ้รับตาสั่งใส่เนี่ยเนี่ยเขาเรียกรับตาสั่ง <laughs> เห็นไหมมึงดูรับตาสั่งไหมดูจกตานี่จกตานี่ บักแตงกินมาบักแตง เนี่ยจิ้มหน้ามาได้นะเอ็มม่าบ่มักหอมเด้อ แม่เอ็มม่าก็เลี้ยวออกให้เอาเอาใส่จาน น้ำเบิดแล้วว่ามีน้ำจำยังอยู่นี่
อืม
ฟ้าวกินมันสิเล่นออกกะบัดกับหมูสี่โมงครึ่งกับสาวมัตตา สาวน้อยปูแลนน่ะ เอา มากินแต่บักแตงมันก็อิ่มแล้ว อ่ะกึ่งก่อนค่ะ
อ้าว เอ็มม่า
อ๋อ
เอ็มม่าไม่ชอบใหญ่
อ่าเอาคำนี้ก่อนเรียกนานๆคำต่อไปบ่เอาใหญ่แล้วบ่อยากกินหมูตอนใหญ่ว่าซั่นตอนน้อยๆนึงก็ว่าตอนใหญ่ มื้อวินี่เชื่อเด่นหมูป้าป้าเด้ฮะโปรตีนไว้ตัว วีนำบ่ละดิบปะแดนหวัน
อืม
เมื่อกี้อันลาบอันนั้นไปเพิ่มอัน เพิ่มบักพริกใหม่กับต้นหอมให้พี่เอ็ดพี่ออย เอา แซ่บเก่งอีละอีละมักลาบหมูบ่ แล้วหันตัวนกกัวแล้วปะ
Nei. Jeg føler at jeg har sett noe her før.
ว่า อ่า
Ja. Når? Hei, hei.
เอาเอาเอ็มอะ ตอนน้อยเดียวหมูตอนบ่ใหญ่แต่ว่าหมูนี่เพิ่นมักเด้เพิ่นมักทอดกับข้าวเหนียวเอ็มมานะเพิ่นจังมักว่าว่าทอดงูทอดงูก็คือทอดหมูนั่นแหละ <laughs> เนาะเอ็มมาว่าลาบหมูก็มักแต่ว่าเพิ่นบ่มักตอนใหญ่ พ่อครับไปส่งเด้อแม่บ่ไปเด้อไม่สิอาบน้ำไปย่างเล่นทะเลมาแล้วฮ้อนแฮง
อืม
กินเบิดนี่ก็พอแล้วคันอิ่มนะ แม่เฮ็ดสิ้นหมูให้ชิ้นน้อยๆตอนน้อยๆตอนน้อยๆให้เอ็มม่า
ไอ้มอจงเลย
นั่นแหละล่ะเร็วๆ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปไปเดี๋ยวเอาดรัดมานำแม่ว่า
ไอ้มอเตอร์ไซค์อยู่ไหม
ใส่หยังใส่เสื้อผ้าอีกนะบ่บ่ใส่อะไรมันสิฮ้อนใส่แต่ดรัดดรัดมันก็หนาอยู่แล้วใส่แต่อันนี้แหละ ป้าดอีหลาหนาวติ
Ja.
<laughs> เอ็มม่าหนาวใส่กางเกงสองตัว ไปโรงเรียนมาเอ้าหนูทำไมใส่กางเกงตัวนี้วันนี้เอ็มม่าหนาวว่ะสั้น แม่ใส่กางเกงบางให้บ่เกงหนาฮ้อนให้ติ เอ็มม่าปีนมาลูกปีนมาปีนหน้ามา หันหน้ามาอีหลาเขาเบื้อง อีกคำหนึ่งกับเบิดแล้วนั่น เวลากินข้าวบ่ค่อยอยากกินนะ ย้ำขนมหรือกิน มันยังจอยนะ <laughs> ทำไมแค้วเป็นอย่างนั้นแค้วอ่ะ หืม อยากฟ้าวกินน้ำมันสิอิ่มกินน้ำน้อยนึง กินสองคำอึกอึกแล้วก็กินข้าวแล้วก็ค่อยกินน้ำให้หมด เอ้า เออกินน้ำให้เบิดวันนี้นะ หาเปลี่ยนเสื้อผ้าจะไปเล่นหิมะข้างนอก